มือใหม่หัดประมูลกรมบังคับคดีต้องดูคลิปนี้ค่ะ ถ้าอยากจะเริ่มลงทุนทรัพย์บังคับคดีสิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำการค่ะ คือทำการค้นหา เวลาหาประกาศในกรมบังคับคดีค่ะ คุณสามารถ search Google แล้วก็กดค้นหาประกาศกรมบังคับคดีได้เลย สิ่งที่คุณต้องทำก็คือการค้นหาให้มากพอค่ะ เพื่อให้เรามีตัวเลือกเลือกทรัพย์ที่จะสามารถทำกำไรสูงสุดให้กับคุณได้ อันดับถัดไปเมื่อคุณเลือกในประกาศแล้วเหมือนคัดเลือกนางงามนางในฝันเลยค่ะ ว่ามีลำดับไหนบ้างที่น่าสนใจ สิ่งที่คุณควรทำต่อไปค่ะ คือการสืบค่ะ เมื่อเราเห็นแล้วเราต้องทำการสืบ สิ่งที่เราสืบเราสืบอะไรบ้าง เราสืบราคาค่ะ สืบว่าราคาตลาดเขาซื้อขายกันเท่าไหร่ สืบว่ามีคนอยู่ไหม คุณจะได้วางเกมถูก สืบว่ามันโทรมขนาดไหน ต้องปรับปรุงอะไรอีกเท่าไหร่นะคะ และข้อสุดท้ายอย่าลืมค่ะ สืบว่ามันมีเงื่อนไขพิเศษอะไรในการขายไหม เวลาที่คุณจะไปซื้อจะได้เตรียมตัวถูกค่ะ สรุปถ้าวันนี้อยากเริ่มต้นประมูลกรมบังคับคดีคุณต้องทำสองส่วนค่ะ คือ 1. ค้นหาให้มากพอและทำการสืบให้เรียบร้อยก่อนตัดสินใจไปลงทุนค่ะ ถ้าคุณชอบความรู้ในการลงทุนติดตามได้ในเพจตั้มฝนประมูลอสังหาแบบนักลงทุน แต่ถ้าคุณอยากเริ่มต้นแล้ว ครูมี E-Book สูตรลัดประมูลทรัพย์จับเงินล้านแบบง่าย ไม่ใช่ E-Book แค่เป็นหนังสือนะคะ แต่มี mini course Online และไลน์กลุ่มปิดที่อัปเดตความรู้ให้กับคุณตลอดไม่มีวันหมดอายุสมาชิก สนใจติดต่อได้ที่ LINE @tum รอเจอพวกคุณอยู่นะคะ